เรียนท่านดรสมบัติเดชบำรุง กับผมนายสราวุธทองแสง ตำแหน่งครูโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยกรุงเทพมหานคร นักศึกษาปริญญาโท รหัสนักศึกษา หกสี่สี่ หกห้าหนึ่ง ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ ในวันนี้กับผมจะมานำเสนอบทสรุปผู้บริหารเกี่ยวกับกฎหมายการศึกษา กฎหมายการศึกษา กฎหมายเป็นกฎเกณฑ์ที่รัฐกำหนดขึ้น เพื่อบังคับให้มีการประพฤติปฏิบัติตาม หากผู้ใดละเมิดหรือไม่ปฏิบัติตาม ก็จะได้รับโทษ กฎหมายคือเครื่องมือของรัฐในการดำเนินงานด้านต่างๆ และเป็นเครื่องที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับชีวิต และการดำเนินงานของทุกคน โดยเฉพาะผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการจัดการศึกษา ย่อมต้องใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการดำเนินงานด้วยสำคัญของกฎหมายการศึกษา การดำเนินงานทางการศึกษา เป็นบริการที่เกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมาก ทั้งที่เป็นฝ่ายจัดการศึกษา ฝ่ายรับการบริการทางการศึกษา และฝ่ายที่เกี่ยวข้องอื่นๆ โดยบุคคลดังกล่าว ต้องปฏิบัติและดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่ให้เป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ ดังนั้นกฎหมายจึงมีความสำคัญต่อการดำเนินงานทางการศึกษา โดยเนื้อหากฎหมายในรายงานฉบับนี้ประกอบไปด้วย หนึ่ง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับที่ ยี่สิบ มี สิบหก หมวด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาตรา หนึ่ง บทเฉพาะกาล ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาคือหมวดที่หนึ่ง หน้าที่ของปวงชนชาวไทย มาตราที่ ห้า บุคคลมีหน้าที่รับการศึกษาอบรมในการศึกษาภาคบังคับ หมวดที่ ห้า หน้าที่ของรัฐ มาตราที่ ห้าสิบสี่ วงเล็บหนึ่ง บุคคลมีหน้าที่รับการศึกษาอบรมในการศึกษาภาคบังคับ วงเล็บสอง รัฐต้องจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพเป็นเวลา สิบสอง ปี โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย ตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนถึงภาคบังคับ วงเล็บสาม รัฐต้องดำเนินการให้เด็กได้รับการดูแลและพัฒนาก่อนได้รับการศึกษา โดยพัฒนาร่างกาย จิตใจ วินัย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ให้เหมาะสมวัย โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย วงเล็บสี่ รัฐต้องส่งเสริมและสนับสนุน ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชน เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแล และพัฒนาเด็กเล็ก สอง พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ และคุณธรรม มีจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข บุคคลมีสิทธิและโอกาสเสมอกัน ในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ไม่น้อยกว่า สิบสอง ปี ทั้งที่รัฐต้องจัดให้อย่างทั่วถึง และมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย การจัดการศึกษามีสามรูปแบบ คือ การศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย สาม พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งมีสองฉบับ คือ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นกฎหมายที่กำหนด การจัดการโครงสร้างของส่วนราชการส่วนกลาง ราชการส่วนภูมิภาค ราชการส่วนท้องถิ่น และกำหนดให้มีการบริหารราชการ ทบวงกระทรวงกรม จังหวัด อำเภอ และในต่างประเทศ ในเรื่องการมอบอำนาจ การรักษาราชการแทน และการกำหนดการบริหารราชการแนวใหม่ ให้เป็นไปตามหลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี สี่ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เพิ่มเติม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการกำหนดตำแหน่งและอัตราเงินเดือนของข้าราชการ ในกระทรวงศึกษาธิการ การจัดระเบียบการบริหารราชการในส่วนกลาง การจัดระเบียบบริหารราชการเขตพื้นที่การศึกษา การแบ่งส่วนในราชการ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการรักษาราชการแทน และ ห้า ระเบียบบริหารงานสี่ฝ่ายในโรงเรียน ตามกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการกระจายอำนาจการบริหารและการจัดการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ แบ่งภาระหน้าที่การบริหารงานในโรงเรียนออกเป็นสี่ฝ่าย คือด้านการบริหารงานวิชาการ มีภาระหน้าที่ทั้งหมด สิบเจ็ด งาน ด้านการบริหารงบประมาณ มีภาระหน้าที่ ยี่สิบสอง งาน ด้านการบริหารงานบุคคล มีภาระหน้าที่ ยี่สิบ งาน และด้านการบริหารงานทั่วไป มีภาระหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด งาน สรุป ผู้บริหารการศึกษาในฐานะผู้รับผิดชอบดำเนินงานในองค์กร การบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ จะต้องเลือกใช้กฎหมายอย่างเหมาะสม และสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของกฎหมายนั้นๆ ซึ่งมีแนวทางพอสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ผู้บริหารการศึกษาต้องรู้กฎหมายเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของตน เข้าใจและสามารถปรับกฎหมาย ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ สอง ผู้บริหารการศึกษาต้องมี ความสุจริตในการปฏิบัติงาน ซึ่งเป็นเจตนาที่ดีในการปฏิบัติงานตามแนวทางที่กฎหมายกำหนดไว้ สาม ผู้บริหารสถานศึกษาต้องถือกฎหมายเป็นเครื่องมือ ในการบริหารงานไปสู่ความสำเร็จ กฎหมายไม่ใช่สิ่งขัดขวางการปฏิบัติงาน ดังนั้นผู้บริหารการสถานศึกษา จะต้องเฉลียวฉลาดและมีไหวพริบเพียงพอที่จะใช้ กฎหมายให้เกิดประโยชน์ต่อการบริหารและการจัดการศึกษาให้ได้ การใช้กฎหมายในการบริหารและการจัดการศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผู้บริหารสถานศึกษาจะต้องมีความรอบรู้ และเข้าใจกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับบทบาทหน้าที่ มีความสุจริต และมีไหวพริบที่จะใช้กฎหมายตามเจตนารมณ์อย่างแท้จริง ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ